พลโทรังษี กิติญาณทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกยังได้รับมอบเงาะโรงเรียนบ้านนาสารจากนายโกสิทธิ์คุณานันทพงศ์ซึ่งเป็นเกษตรกรจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้นำเงาะมามอบให้กับศูนย์ประสานงานตลาดเกษตรสนามเป้าของทางททบห้าเรานะคะเพื่อที่จะขอบคุณที่ช่วยเป็นสื่อกลางในการร้องเรียนจากเกษตรกรที่มีสินค้าล้นตลาดและหาช่องทางจำหน่ายไม่ได้โดยนำเสนอเป็นภาพถ่ายออกอากาศในรายการข่าวและรายการต่างๆทั้งนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานตลาดเกษตรสนามเป้าขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะที่ผ่านมาได้ช่วยเหลือเกษตรกรให้มีช่องทางจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรรวมทั้งประสานให้หน่วยงานรัฐและเอกชนช่วยในการรับซื้อโดยจัดจำหน่ายผ่านทางแพลตฟอร์มโอลาล่าช้อปปิ้งนะคะรวมไปถึงในรายการเมืองไทยใหญ่อุดมค่ะ
ขอขอบคุณทางช่องห้ามากๆเลยครับผมที่ช่วยเหลือชาว เกษตรกร ของอำเภอบ้านนาสารครับผม ก็ได้ขายได้คล่องขึ้นครับผม